เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแท่งเสาไฟเกลียวๆต้องอยู่หน้าร้านตัดผม บางที่ก็มี บางที่ก็หมุน บางที่ก็มีสองสีสามสี หรือหลากหลายสีเลยทีเดียว ผมพีจากช่อง Play with P จะมาเล่าเรื่องที่มาของแท่งเสาไฟเกลียว หรือบาร์เบอร์โพลสัญลักษณ์หน้าร้านตัดผมให้ฟังครับ ย้อนกลับไปในยุโรปศตวรรษที่ 5-15 เป็นยุคกลางที่บาทหลวงเป็นที่พึ่งสำคัญของคนทั่วไป มีหน้าที่เผยแพร่ศาสนาสอนหนังสือและเป็นหมอในคนเดียวกัน ในยุคนั้นเชื่อว่าการเจ็บป่วยตั้งแต่เจ็บคอไปจนถึงกาฬโรคเกิดจากของเหลวในร่างกายไม่สมดุล และการถ่ายเลือดด้วยการเจาะหลอดเลือด หรือใช้ปลิงดูดเลือดเพื่อระบายเลือดส่วนหนึ่งออก ถือเป็นวิธีรักษายอดฮิตของยุคนั้น โดยมีบาทหลวงเป็นผู้กระทำในปีค.ศ. 1163 พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ประกาศห้ามไม่ให้นักบวชหรือบาทหลวงรักษาคนด้วยการถ่ายเลือด จึงเกิดอาชีพใหม่ บาร์เบอร์เซอร์เจียน ซึ่งรวมช่างตัดผมและหมอศัลยแพทย์ไว้ที่เดียวกันให้บริการตัดผมโกนหนวด ถอนฟันจัดกระดูก เข้าเฝือก ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆ รวมทั้งถ่ายเลือดให้คนทั่วไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำร้านจึงนำถาดใส่เลือดสีแดงสดของคนไข้ไว้หน้าต่างร้าน ต่อมาเปลี่ยนเป็นการพาดแถบผ้าพันแผลสีขาวและสีแดงแทน และวิวัฒน์เป็นเสาทาสีเลียนแบบ ในที่สุดมีลักษณะคล้ายเกลียวริบบิ้นสองสี โดยสีแดงแทนเลือดสีขาวแทนผ้าพันแผลเรียกว่าบาร์เบอร์โพล ในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 มีกฎหมายห้ามไม่ให้ช่างตัดผมทำการผ่าตัดอีกต่อไป หมอสัตวแพทย์กับช่างตัดผมได้แยกจากกันโดยสิ้นเชิง เหลือเพียงบาร์เบอร์โพลที่ตกทอดเป็นมรดกให้แก่ร้านช่างตัดผม เมื่อมาถึงอเมริกา ช่างตัดผมอเมริกันรักชาติเติมสีน้ำเงินเข้าไปในบาร์เบอร์โพลกลายเป็นสีแดงขาวน้ำเงิน ตามสีธงชาติสหรัฐอเมริกา กลายเป็นสื่อสัญลักษณ์สากลของร้านตัดผมในที่สุด ปีค.ศ.
1950 บริษัทวิลเลียม มาวี บริษัทเก่าแก่ในอเมริกา ผลิตอุปกรณ์และของใช้ในบาร์เบอร์ ได้ออกแบบบาร์เบอร์โพล เสาไฟหมุนรูปทรงกระบอกแถบสีแดงขาวน้ำเงินที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนกระทั่งวิลเลียมถูกบรรจุเข้าหอเกียรติยศของช่างบาร์เบอร์ หลังจากเขาเสียชีวิต ร้านตัดผมสมัยใหม่ เสาไฟหมุนบาร์เบอร์โพลอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง สีก็มีหลากหลายให้เห็นแต่อย่างไรเสาไฟหมุน ก็ทำให้ร้านบาร์เบอร์ดูพิเศษแตกต่างเป็นเอกลักษณ์จนถึงปัจจุบัน